สายแคมป์ไม่ควรพลาดครับ กับไฟฉายอเนกประสงค์ camping ไฟฉายตัวนี้มีความจุแบตอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์ครับ สามารถ ซูมเข้าซูมออก กดไฟได้หลายรูปแบบ สามารถแขวน นี่ครับ เวลาเราจะแขวน ด้านบนสามารถชาร์จด้วยสาย ยู เอส บี Type C ครับ กันน้ำ เวลาจะใช้ก็แค่กดปุ่มนี้ครับ กดระดับหนึ่งสว่างมาก กดระดับสองจะหรี่ กดระดับสามไฟกระพริบฉุกเฉิน กดระดับสี่ ไฟด้านบนออก แบบเป็นไฟแสงเทียน ไฟวอมๆครับ ระดับห้า นี่ครับ จะเหมือนกับ ไฟกระพริบสวยๆตอนกลางคืนแขวนไว้ กดอีกทีก็แค่ปิด กรณีเราใช้เป็นที่แขวนนะครับ ตอนกลางคืน ตามเต็นท์ตามแคมป์เราต่างๆ เราสามารถใช้ ตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ไฟแหย่ตาเราให้ไฟ พุ่งลงด้านล่างอย่างเดียวครับ จะเป็นแบบนี้ครับผม ให้ไฟพุ่งลงด้านล่างอย่างเดียว นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยงาม นี่ผมชอบตัวนี้ครับ เรามาทดสอบในที่มืด กดระดับหนึ่งครับ นี่ครับความสว่าง เวลาเราจะ แบบซูมเข้าซูมออกก็โดยใช้ ดึงเข้าดึงออกครับ แสงก็จะ กว้าง กว้างเล็กกว้างเล็ก กดอีกระดับหนึ่ง กดระดับหนึ่งคือสว่างมาก กดระดับสองคือหรี่ กดระดับสามคือไฟกระพริบ กดระดับสี่คืออย่างนี้ครับ กดอีกครั้งก็นี่ แขวนตามเต็นท์สวยงาม เวลาเราแขวนตามเต็นท์นะครับ เพื่อไม่อยากให้ไฟส่องตาเรา เวลาเราอ่านหนังสือ เช่น อย่างนี้ครับ นี่ จะเป็นไฟโคมไฟที่สวยงาม หรือจะกดแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ คนมีติดตัวไว้ครับผม ไฟ camping อเนกประสงค์ กดได้หลายระดับชาร์จด้วยสาย ยู เอส บี